เฌอเบ็ทพาเนี่ย
นี่นะคะ แม่อุก็ให้น้องเฌอเบ็ทนะคะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ อยู่บ้านคนเดียวได้ไหมลูก ได้ไหมแม่อุไปรับพี่ออมเล็ตก่อน ได้ไหม โอเคไหม อยู่ได้ไหมคะ เป่าผมไม่แห้งนะลูก
อยู่ได้เข้าไป ได้เดี๋ยวเข้าไปนานหนูไปหนูรู้ไม่ได้
แล้วทำไงอ่ะ พ่อกับแม่ไปข้างนอกนานแล้วอ่ะ แล้วลูกจะทำไงอ่ะ ลูกจะร้องไห้เหรอ
ถ้าไปนานนะหนูจะร้องไห้ถ้าไปไม่นานหนูจะไม่ร้อน
แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าแม่อุกับพ่อเอ็มจะไปนานหรือไม่นานอ่ะ
หนูจะรออยู่ถ้าไปนานหนูจะร้องไห้
หนูร้องไห้ได้เลยนะลูก ร้องไห้รอเลย <laughs> จะไปนาน เดี๋ยวไปรับพี่ออมเล็ตแป๊บเดียวค่ะ ตรงนี้เอง
ไปนานนะ
ค่ะ หนูรออยู่ได้ใช่ไหม กี่นาทีให้แม่อุไปกี่นาที10 นาที โอ้5 นาทีก็กลับแล้ว แต่ว่าแม่อูต้องซื้อน้ำส้มให้ลูกด้วยไง เอาไหม ลูกกินน้ำส้มไหม
น้ำส้มมันไหนอ่ะ
น้ำส้มที่เรากินตอนเลิกเรียนอะ น้ำส้มปั่น
น้ำส้มปั่นเหรอ
ใช่ใช่ เอาไหมแม่อูจะซื้อให้พี่ออมเล็ต
เอาค่ะเอาน้ำส้มปั่น
โอเค
ดูทีวีไปนะคะ
ดูทีวี
นานไหม
ไม่นาน ประมาณ15 นาทีได้ไหม
อยู่ได้นะ
5 นาทีไม่ได้
โอเคไหม งั้นก็ไม่ต้องกินน้ำส้ม
10 นาที
10 นาทีได้ไง ขับรถไป5 นาทีกลับ5 นาที ซื้อน้ำส้ม5 นาที
11 นาที
ต่อรอง
โอเค
ได้ไหม
โอเค
โอเคป่ะพี่ออมเล็ตรอนาน
เจอกันนะเดี๋ยวพี่ออมเล็ตรอนาน บ๊ายบาย
คล้องไว้แบบขังไว้จริงๆแต่เราจะไม่ไปนาน
ไม่ต้องขังก็ได้ เพราะเอ็มบ้านเรามีเซ็นทรัลล็อก พ่อเอ็ม
แมวเดี๋ยวเขาออกได้
เออว่ะเนาะ คล้องไว้แบบธรรมดานะ
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขาร้องไปรีบออกไปไปรับเขาหน่อย
ไปรับพี่ออมเล็ตก่อนนะคะ
เดี๋ยวเขาดูทีวีอยู่ดูทีวีอยู่เขาไม่รู้
อูนะคะ ให้พ่อเอ็มนะคะ ลงไปซื้อ
น้ำส้มปั่น2แก้วเหมือนเดิมครับผมนี่ที่ร้านพันไทยคอฟฟี่
ค่ะเดี๋ยวให้พ่อ
เพราะว่าเขาลดราคาแล้วค่อยแม่โอไปรับออมเล็ตนะ
ใช่ เดี๋ยวแม่อูก็จะไปรับพี่ออมเล็ตที่ข้างโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ เป็นใกล้ๆบ้านนะ ไปพ่อเอ็มลงไป
แล้วเดี๋ยวแม่โอเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่โอบอกว่าพ่อเอ็มอ่ะซื้อน้ำส้มรอแล้วนะเขาให้2แก้วเลยซื้อให้เลย2แก้วแล้วดูว่าออมเล็ตเขาจะมีท่าทีแบบ อยากจะแบ่งน้องเฌอเบ็ทหรือเปล่านะแล้วเดี๋ยวเขาจะถามว่าน้องเฌอเบ็ทแม่โอก็แกล้งบอกว่าน้องเฌอเบ็ทอยู่บ้านคนเดียวร้องไห้ด้วยอย่างนี้นะ
โอเค ได้
แล้วก็เดี๋ยวบอกพ่อเอ็มรอซื้อน้ำส้มให้2แก้วเลย
ดูว่าออมเล็ตจะอ่อนโยนไหม
ว่าจะแบ่งปันน้องไหมโอเคครับผมซื้อน้ำส้มให้
ค่ะ นี่นะคะให้พ่อเอ็ม ไปซื้อรอนะคะ ที่ร้านคาเฟ่เหมือนเดิม เมื่อกี้นะคะ น้องออมเล็ตนะคะเขาก็โทรมาหาแม่อูเรียบร้อยแล้วว่า มารับด้วย เดี๋ยวไปถามว่าวันนี้ออมเล็ตเขาร้องเพลงอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าร้องเพลงลิซ่าเหมือนเดิมหรือเปล่า น่าจะมารอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอพี่ออมเล็ตกันดีกว่าเนาะ มารอหรือยังเนาะ ยังไม่มารอเลยอ่ะทำไงดีอ่ะแม่อูต้องวนไปอีกแน่เลย ออมเล็ตไม่ยอมมารอแม่อูวนไปอีกรอบนึงแล้วกัน แม่อูมารับรอบสองแล้วนะคะ โทรไปถามคุณครูคุณครูบอกว่าลงมาเรียบร้อยแล้วแต่หาออมเล็ตไม่เจอนะคะ ไปไหนอ่ะ อูมองไม่เห็นน่ะ ทำไงดี ออมเล็ต ออมเล็ต ไม่มีนะ เนี่ยแล้วรถก็มาทำไงดีอ่ะ นี่แม่อูมารอบที่3แล้วนะคะ ยังไม่เจอออมเล็ตเลย ออมเล็ตไปไหนเนาะ แม่อูไม่เจอออมเล็ตเลยทุกคน ออมเล็ต ไม่ได้ให้โทรศัพท์มานะคะ ออมเล็ต ออมเล็ต ขับรถ5 รอบอ่ะออมเล็ตไปไหน ไปไหนมา
ก็รอมาก็ไม่เห็นมี
ไม่5 รอบแล้วลูกวน5 รอบแล้วออมเล็ตไปไหนอยู่ตรงไหนมา
อยู่ข้างบน
อ้าวอยู่ข้างบนได้ไง
ก็มองมาตลอดอ่ะ
มามาบอกว่าให้3 นาทีให้ลงมาเลยไง ฮะ เนี่ยจนคุณครูต้องมาตามเห็นใช่ไหม คุณครูพา มาส่งใช่ไหมหรือว่าไง ไหนตอบแม่อุจี
คุณครูพามา
ก็มาโทรหาคุณครูประมาณ2 รอบแล้วว่า
มาลืมไม้กลอง
ไม่เป็นไรหรอกไว้นั่นแหละ คาดเบลด้วยค่ะ มาม่าตะขับรถ5 รอบอ่ะมาม่าไม่ได้ถ่ายมาพัดถ่ายไปตอน3 รอบอ่ะ คือรอนานมากอ่ะมาม่าบอก3 นาทีให้ลงมาลูกนี่มาม่าปวดหัวแล้วนะว่าออมเล็ตหายไปแล้ว
แต่ลูกไม่ได้ยินเลยนะโทรศัพท์คุณครูมันไม่ค่อยได้ยินไง
ไม่
ได้ยินว่า อย่าลงมานะ
อะไรมาม่าบอกว่า3 นาทีลงมานะ
แต่ลูกไม่ได้ยินไงเพราะว่าโทรศัพท์คุณครูมันไม่ค่อยดัง
วันหลังนะใส่ไอโม่มาเลยนะออมเล็ตนะ
ไม่มีสิ
เดี๋ยวใส่ซิมให้ ปวดหัวแล้วเนี่ยออมเล็ต5 รอบอ่ะฟ้องพ่อเอ็มแล้ว เนี่ยแม่อูน้ำเสียงแบบไม่พอใจออมเล็ตแล้วนะทุกคน เพราะว่าแม่อูรอนานแล้วคือเรื่องของเรื่องกลัวแบบกลัวออมเล็ตหายไงปิดกระจกให้แม่อูหน่อยแล้วตอนนี้พ่อเอ็มอ่ะเขาใจดีมากเลย เขาจะซื้อน้ำส้มให้ออมเล็ตอ่ะ2 แก้ว แล้วตอนนี้น้องก็รอแล้วร้องไห้ด้วย แล้วทำไงดีออมเล็ตถ้าพ่อเอ็มซื้อให้2 แก้วออมเล็ตจะแบ่งน้องไหม
แบ่ง
ทำไมถึงแบ่งอ่ะ
ไม่หมดหรอก
ฮะ
ไม่หมดหรอก
ใช่ไหม แล้วลูกรักน้องไหม
รัก
แล้วทำไมชอบแกล้งน้องอ่ะไหนบอกดิ
มันหยอกเล่นนะ
หยอกเล่นๆเนาะ พ่อเอ็มไปไหนก่อน พ่อเอ็ม
ไม่ดีข้างในตัวสีฟ้า
พ่อมันเอาอะไรไปเรียกพ่อเอ็มดิ พ่อเอ็มก็ไม่มาเตรียมรอเหมือนกันพอกันเลยพ่อลูก เอาเลยต้องปลดล็อกอะลูก ออมเล็ตไปตามแล้วนะ เราถ่ายคลิปอยู่ก็เลยไม่ได้โทรหาพ่อเอ็ม เอาเลยนั่งหลังเลยให้ป๊าป๊านั่งหน้า ให้ป๊าป๊านั่งหน้าลูกนั่งหลังไป
แล้วน้องอ่ะ
ให้ป๊าป๊านั่งหลังเอ้ยให้ป๊าป๊านั่งหน้าลูกลูกไปนั่งหลัง โอ้ยพ่อเอ็มซื้อมาเต็มเลย
ตาแล้วน้องอ่ะ
น้องร้องไห้แล้ว
น้องร้องไห้หนีมาเนี่ยอ่ะ
พ่อเอ็ม
อันนี้ให้ออมเล็ตสองแก้วเลย
ทำไม
เราก็ให้ออมเล็ตสองแก้วไง ดีใจไหมล่ะ ดีใจไหม ไปหาน้องไปน้องร้องไห้แล้ว
เอาไหม น้องร้องไห้แล้วพ่อเอ็มเมื่อกี้มีเรื่อง
ทำไมอ่ะ
แม่อูขับรถวน5 รอบอะ
เอ้าทำไมไม่มีที่จอดเหรอ
ออมเล็ตไม่ลงมา
โอ้โห แล้วมันก็จะ
แล้วแม่อูก็ตะโกนออมเล็ตออมเล็ตแล้วโทรไปหาคุณครูพ่อเอ็มคาด
โอ้โหตาย
belt ด้วย
ตายเลยก็บอกแล้วว่าอีก3 นาที4 นาทีก็ลงมาก็ไม่ยอมเตรียมตัว
แล้วคราวนี้โทรไปรอบ2ครูก็ไม่รับใช่ไหมครูก็ มาเรียกออมเล็ตอะมาส่ง อีกทีหนึ่งแม่อูวนรถ5 รอบอะเพราะว่ารถมัน คนเข้าออกตลอดไง
โอ้ ออมเล็ตต้องรู้ตัวดิ
3 นาทีเขาบอกไม่ได้ยินคำว่า3 นาที ก็เลยแบบว่ามาช้าแม่อูนะปวดหัวเริ่มนึกว่าออมเล็ตอะลงมาแล้วแบบหายไปใช่ป่ะ เริ่มปวดหัวแล้วจะโทรหาพ่อเอ็ม
หรือว่าไปเข้าห้องน้ำเนาะ
ใช่
เพราะว่าทำไมนานๆซื้อกาแฟเสร็จตั้งนานละ
เออแล้วก็พอมาถึงพ่อเอ็มก็ยังไม่ออกมาอีก
โอเคเดี๋ยวผมรับโทรศัพท์
เดี๋ยวไปเจอน้องเฌอเบ็ทดีกว่าเนาะ
ครับออมเล็ตได้สองแก้วฟินๆฮัลโหลเออ
เฌอเบ็ทร้องไห้ป่ะสรุป ไม่ร้องเหรอไม่เก่งอ่ะ ไม่ร้องเหรอนี่แม่อูไปกี่นาทีรู้ป่ะ20 นาที ไม่เห็นลูกร้องไห้เลย
เหลือแค่100 นาทีหนูร้องไห้
100 นาทีหนูร้องไห้
ใช่1,000ด้วย
เยอะไปเยอะ
หนึ่งแสนด้วย
เยอะไปลูก เยอะไปลูกเยอะไปผมแห้งหรือเปล่าคะ
ถ้าหนึ่งแสนหนูจะอยู่กับพี่เมย์
เหรอนี่พี่ออมเล็ตซื้อน้ำส้มมาฝากน้องเฌอเบ็ทด้วยนะ ดีใจไหมดีใจไหม ฮะ
ไม่อยากซื้อมาให้
ขอบคุณก่อนขอบคุณพี่ออมเล็ตก่อน ขอบคุณยัง โอ้โหขยะปลิวมาแม่อุเก็บไม่หยุดไม่หย่อนเลยลูก รักพี่ออมเล็ตไหม รักพี่ออมเล็ตไหม
คิดถึง
ถ้ารักพี่ออมเล็ตต้องให้รีโมทพี่ออมเล็ต เช้ามานะคะสองคนนี้นะคะก็จะแย่งรีโมทกันนะคะเพราะอะไร เพราะว่าดูไม่เหมือนกัน
เขาเบ็ดในเครื่องนั้นมันก็มียูทูบเบอร์ ในเกมก็มียูทูบเบอร์
อะไรลูกพูดอะไร
ในเกมก็มียูทูบเบอร์ใน อะไรนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเนาะน้ำส้มอร่อยไหมคะ
จะแบตหมดแล้วไง
ออมเล็ตร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงอะไร
ก่อนไปร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงให้หน่อยเร็ว เพลงอะไรคะ
ท่อนฮุกเฉย
ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเลย
City girls is sick and know that she rock star make a famous if you wanna laugh baby la la listen to me จะบัดนี้แต่ say hi hi
ไม่ เห็นหน้าพี่เลย
That's my life life baby you're my rock star I'm a rock star I'm a rock star That's my hi hi baby you're my rock star.
จบแล้วเหรอเก่งมากจบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหมคะหมายถึงว่าอาทิตย์หน้าไม่ร้องเพลงนี้แล้ว โอเคเนาะโอเคแม่อุ๊ปิดคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย